ยังบ่ถือเบิ่งว่า
ปาดออกก่อนมันน้อยโพด
ทีมงานก็ เครื่องเสียงมื้อนี้
เออไปไป
งานฟรีเด้มื้อนี้ หมู่บ้านเนาะงานหมู่บ้าน <laughs> เอามาเอาเครื่องมาเทสนำนะครับ เอามาเช็ค นี่กำลังกำลังติดตั้ง
โอ้ย เขาบ่หลายตัว เอาตัวนี้ใส่ตัวนี้
ของเขาหลายกว่านี้อีก
พี่ว่าจะเอา
โอ้ไปเบิ่งหมู่บ้านเครื่องเสียงนั้นลงสิบสอง
เครื่องปรุง
สองผู้ขยายแมงมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
พี่จะเอาหมื่นวัตต์เอาแปดพัน
นี่ครับ
เอาหมื่นวัตต์
อันนี้ ติดรถไว้ครับไว้ไปแห่มื้ออื่นมีแห่อยู่
เด็ดตัวนี้ใช้ตัวนี้ มา
พุ่นฟังพุ่นครับ ฟังพุ่นจะเป็นดอกตู้เบสดอกสิบห้าครับ เบสดอกสิบห้าเอามา เอามาแบบ โอ้ยมันสิตัวละ เอามาเป่าปัดฝุ่นจักหน่อยนี่
แล้วก็ปิดเอาหมด
ปีหนึ่งออกงานเทื่อหนึ่ง
ตัวนี้ต่อสายตัวไหนคิว
เด็ด
นี่ครับ เบสดอกสิบห้าครับ ตู้ดอกสิบห้าครับ อันนี้เฮ็ดเองครับตู้นี้เฮ็ดเองครับ
ให้ดอก
อืม
พาคนนั้นไปเอางัวควายน้ำ
เอามาปัดฝุ่นนี่
ได้นอน
บ่ค่อยได้เอางานครับส่วนมากเอาแต่ดอกสิบแปดไปใส่ครับ
มันบ่ยากเราปล่อยได้ ปล่อยแล้วมันปล่อยบ่ได้ว่า